โอเคครับก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมพัฒนา CH คือเมื่อวานเนี่ยอัดไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะแต่ลืมเปิดไมค์ <laughs> โคตรเชี่ยเลย ก็คือตอนนี้ผมได้หูฟังใหม่มาแล้วเนาะเป็นหูฟัง จำไม่ได้ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าได้หูฟังใหม่แล้วเนาะ ก็พอได้หูฟังใหม่มันก็เสือกมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ที่เคยพูดไปในคลิปอื่นๆบ่อยมาก แต่ เกิดปัญหาตรงที่ว่าแม่งไม่ได้ลงเนี่ยสิ <laughs> ก็เลยจะมาพูดซ้ำอีกสักรอบ จริงๆควรพูดซ้ำนั่นแหละ แป๊บนึงก่อนพูดซ้ำ กดเชียร์แล้วเปิดเมนูวะ อ๋อ <laughs> ยิ้มมันได้เล่นนาน คือผมจะมาพูดเรื่องที่ว่าทำไมช่วงนี้ลงคลิปน้อยสุดๆ น้อยแบบ คือถ้าใครสังเกตดีๆจะรู้เลยเว้ยว่าปกติผมจะลง5คลิป 5 คลิป 5 คลิป 5 คลิปอยู่ทุกวันใช่ไหม ทำไมอาทิตย์ที่แล้วถึงลงแค่คลิปเดียว เอ้ย 2 คลิป รวมทั้งอาทิตย์อะนะ เพราะว่ามันเกิดปัญหาเรื่องจากที่ว่าหูฟังผมพัง ตัดคลิปไม่ได้ แล้วก็จะอัดคลิปแล้วก็มาตัด แต่ก็เสือกเป็นร้อนใน โอ้ยสุดยอดไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละเนาะ โอ้ยเหี้ยเจ็บ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราเป็นร้อนในอย่างเงี้ย แล้วไม่อยากทำคลิปเท่าไหร่ไง ก็เลย ผมว่าผมจะหยุดทำสัก อาทิตย์นึง ก็คืออาทิตย์เนี้ย อีกอาทิตย์นึงเนาะ ก็ แต่คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะทำละ ก็มีคลิปอยู่ประมาณ 3-4 คลิปที่ลงไปแล้วของเมื่อวานครับ <laughs> แล้วก็จะมีคลิปนี้คลิปนึง แล้วก็อาทิตย์นี้ก็จะหมดละ รออาทิตย์หน้าเลย เพราะว่าเราในมันไม่หาย <laughs> เรามันหายกันนะ หายแล้วถึงจะมาทำคลิปเนาะ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกัน สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์นี้ก็ นั่นแหละ เคยมีอะไรเยอะ ไม่อยากพูดเยอะด้วย เจ็บ <laughs> เจ็บปากสุดๆไปเลย เอาเป็นว่า นั่นแหละ ก็คือก็ไม่มีอะไร ก็แค่จะบอกว่า คือถามว่าจะมีคลิปลงไหม อาจจะมี แต่ มันจะมาในรูปแบบที่แบบ ไม่ใช่รูปแบบ ที่มันเป็นการเล่นเกม การ เล่นเกม ทำคลิป Minecraft หรือ PlayStation 2 อะไรเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันจะเป็นคลิปที่แบบ คือผมจะพยายามเอาคลิป Time Lapse ที่กูไม่ต้องพูดเยอะๆมาแทน เพราะว่า <laughs> เจ็บ นะ เพราะว่าจะมานั่งทำแบบ เรียกว่าไงอะ
あれ？
อ้าว
おーい。やあ。
อะไรครับเนี่ย
それは。
อะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะมาเล่นลูกอย่าเพิ่งมีอีเวนต์นะฮะ นี่คือไม่ได้ตั้งใจให้มันมีอีเวนต์นะ คือเล่นแล้วมันก็มีเฉยเลยโอเคมาพูดเรื่องของเราต่อ ก็คือเราอะอยากทำการหยุดทำคลิปก็จริงแต่ คือกูยังไม่รู้ตัวเองไงว่าอีร้อนในกูเนี่ยจะหายเมื่อไหร่ คือก็อาจจะมีคลิปถ้าอาทิตย์หน้ามันไม่หายจริงๆ ผมก็จะทำคลิปพวกทำ คลิปสตูดิโอเป็น เรียกว่าไง เป็นโมเดลไว้ทำนู่นนี่นั่นของผมอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยอ่ะอย่าคิดมากเลย นั่นแหละหลายๆอย่างเนาะ อาจจะใช้เวลานี้ไปนั่งทำ นั่งฝึกทำโมเดลอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะมาสอนปั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากหรอก แต่มันมีแน่ๆ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนะ ต้องศึกษาวิธีการป้องกันปั้นอีกเนาะ ยังไม่ใช่ตอนเนี้ย แต่พูดได้ฟังเผื่อไม่มีคลิปลงจริงๆ ไม่ก็อาจจะ ทำแลบเรื่องอื่นๆ เช่น ทำแลบทำ intro เนี่ย ไม่อยากทำสุดๆเลย แต่ถ้าไม่มีจริงกูก็อาจจะมาทำโชว์ <laughs> อาจจะมาประกาศพร้อม intro ใหม่อะไรเงี้ย ถ้าไม่มีทำจริงๆ ทำปกคลิปอะไรเงี้ย คือมันมีทำแลบให้ทำอีกเยอะ กูพูดเลย เอาง่ายๆ ก็ไว้ค่อยว่ากันภายในครั้งหน้าแป๊บนึง จับแมลงก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ อยู่นั่นแหละกู คือมันไม่มีอะไรจะพูดอะ ไม่มีสคริปต์ที่จะพูดด้วย คือแค่แต่เขาแอบมาบอกว่าแบบ เอ้ย กูจะเลิกทำคลิปไปสักพักนะ ส่วนใครที่อยากติดตามจริงๆ หรืออยากพูดคุยก็ Discord ก็มี Discord เนี่ย พิมพ์มาก็ได้ อาจจะไปนั่งตอบทีหลัง อาจจะนะ แล้วก็มีในเฟซ ในเฟซนี่ไม่ต้องทักมา ขี้เกียจตอบ ไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้ว นั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะมาบอกว่าทำไมถึงทำคลิปน้อยลง มาถึงไม่ค่อยทำคลิป แล้วก็ถ้าใครดูดีสังเกตคุณภาพคลิปหลังๆเนี่ย มันจะเริ่มมีมีมน้อยลง ผมรู้สึกว่าการใส่มีมไปเยอะๆเนี่ย มัน เรียกว่าไงอะ คือมันทำให้คลิปมันไม่น่าเบื่อก็จริงเว้ย แต่ผมรู้สึกว่า ไอ้เชี่ยมันใส่เยอะเกินนั่นก็แบบ มันก็ไม่ขนาดนั้นอะ เข้าใจปะ ก็เลยแบบ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยกะว่าเดี๋ยว จะใส่มีมให้น้อยลงใส่แล้วที่จำเป็นเท่านั้นเนาะ ให้มันเซฟก่อน พอยไดอารี่ เดี๋ยวเราไปพูดแค่เกมอื่นต่อ <laughs> อิอิไม่ใช่หรอก ไม่รู้จะเล่นอะไรอะเกม Back to the title
ドラえもんのび太の牧場物語。
นี่มันไม่มีภาษาไทยโคตรน่าเศร้า N เอ้ย แล้วก็ใครที่ถามเรื่องเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นใจเย็นๆไม่มีใครถามหรอกแต่พูดไว้ก่อนคือใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยๆทำนะ อย่าง Sky Factory ทำไมถึงทำแค่3ตอนและไม่ได้ทำต่อคือกูอยากทำไหมก็อยากทำ แต่มันเป็นช่วงที่ว่าไม่รู้จะอัดอะไร <laughs> เข้าใจใช่ไหมมันเป็นช่วงที่ Sky Factory อ่ะมันเข้าสู่ช่วงที่เปิดกว้างขึ้น ทำให้กูจะต้องมานั่งคิดว่าเอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะทำอะไรดีวะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสนใจได้นะตอบไอ้เหี้ยอย่าสนใจเยอะขอร้อง นั่นแหละก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดี เปิดหน้าไอ้เหี้ยอะไรดีเล่นเกมอะไรดีวะ นั่นแหละหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวขนาดนั้นอะ เพราะว่าตอนถ่ายคลิป Skyfac อะมันจะนานมากเลยเว้ยต้องไปนั่งตัด เข้าใจใช่ปะ ก็เลยไม่อยากตัดเท่าไหร่ และไอ้ที่สำคัญก็คือทำไมเจฟมึงโอ้ฟัก นั่นแหละก็เอาเป็นว่า อะไรวะเอาเป็นว่าไม่ลงคลิปละกัน ผมจะหาอะไรมานั่งทำ <laughs> นั่งทำแก้เบื่อไปให้ทุกคนดู เนี่ยอันนี้ที่ทำได้จริงๆก็มีแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยนี่3อย่างเนี่ยที่พอทำแลบได้ แต่กูสึกใช้เป็นอยู่เดียวไงอีปัญหานั่นอ่ะ อุ้ยอยู่ใช้ OBS ทำแปะอะไรล่ะ อะไรยังไม่รู้จะอัพอะไรดีอ่ะ ถ้าใครคิดออกอะช่วยบอกหน่อยเถอะนึกไม่ออกจริง จริงๆอะอยากหา modpack อื่นมาเล่นเอาให้แบบ สบายสบายอัดได้ง่ายๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยเอา modpack ที่มันแบบ อย่างนั้นอะเข้าใจใช่ปะ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจเหลือเกิน อาจจะมี modpack ตัวอื่นขึ้นมาแทน Skyfac Skyfac อาจจะยังไม่ลบ อาจจะมีเล่นแต่อาจจะเล่นน้อยเอา modpack ตัวนี้ขึ้นแทน Minecraft Let's Play ไปก่อน เพราะว่า Minecraft Let's Play เนี่ยผมว่าผมจะสร้างโบใหม่อะไรนะผมจริงๆผมทำไปแล้ว แต่คลิปไม่เสียตลอดเลย หน้าหมีมากกะว่าจะเอาแมปใหม่เหมือนกันมันแรกเหลือเกินเนี่ย ก็ช่วงนี้ผมก็จะทำเป็น Minecraft Modpack แทน ที่จะทำนะ อันนี้คือคิดเมื่อกี้เลย <laughs> คืออันนี้ไม่ได้เตรียมมา เนาะ หวังว่า ครั้งที่แล้วลืม เปิดไมค์ในแอป อันนี้คงไม่เปิดปิดไมค์ในตัวของหูฟังแทนได้สัตว์ไม่เอานะขี้เกียจพูดใหม่นะ ซึ่งผมกำลังนั่งนึกอยู่ว่าผมจะทำอะไรดี Volcano Block ไหมใครอยากดูก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้นะครับ อย่าทำให้ เดี๋ยวทำให้ทีหลัง เนี่ย มี modpack อีกเยอะเลยที่อยากเล่น แต่ผมจะค้นหาใน small and light ก็คือ พื้นที่น้อยแล้วก็ไม่กินสเปคมากเท่าไหร่ละกันนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆก็อยากหา modpack อื่นเล่นอะ ที่แบบไม่ค่อยมีคนสนใจเขาเล่นกันอะ เนี่ย Galactic Science เอาปะล่ะ <laughs> กลับไปเล่นกับแม่งก็ได้นะ เอาปะเอาดีกว่า เอาเป็นว่าคิดละ เอา Galactic Science มาเล่นต่อ แต่เป็นแมป ใหม่นะ พูดไว้ก่อน พูดดักไว้ก่อนเนี่ย ก็ไว้เจอกันในซีรีส์ถัดไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย กดเยอะๆเลย Subscribe เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้คนทำสุดๆไปเลย แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จะอ่านแล้วก็ตอบให้เนาะ และสำหรับคนที่อยาก donate ก็สามารถ donate ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็น XSplit เนาะกับ PayPal เดี๋ยวผมค่อยทำให้มันดีขึ้นภายในทีหลัง ใครมี PayPal ก็สามารถ donate มาได้นะครับ เป็นการขอบคุณมากเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิด Patreon ด้วยสำหรับใครที่สน Patreon ผมจะขึ้นให้ท้ายคลิปตลอดเลยนะครับ เนี่ยไอ้เหี้ยหาเงินตั้งแต่ยังไม่ถึง1,000 sub แต่ไม่เป็นไรเปิดไว้ก่อนครับ มีไว้ก่อนไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยดีกว่าที่มันดังแล้วค่อยมาทำไว้ก่อน <laughs> อี เดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังตลอดว่าอย่าลืม ไปกดถ้าใครมีตังค์อย่าลืมไปสนับสนุนไปต้อนให้ด้วยอะไรเงี้ยค่อยมานั่งพูดทุกคลิปก็ได้ เดี๋ยวไปศึกษาแป๊บ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆสำหรับคนที่ชอบคลิปของผม แชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจครับ แล้วก็เอาให้คนจะวิวมาเยอะค่อยจะซับมันเยอะ ผมก็จะผลิตคลิป ที่เยอะขึ้น ผมไม่ย้ำว่าเป็นคุณภาพที่ดี เพราะว่าบางครั้งอาจจะ <laughs> ไม่ได้ดีมาก แต่สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยคือเรื่องของไมค์ไม่น่าจะช็อตแล้ว ไม่น่าจะช็อตนะ เรื่องการเทสครั้งแรก ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> แต่ผมเช็คในลิสต์แล้วมันไม่ช็อตนะ ก็นั่นแหละครับ ส่วนต่อไปจะเอาอะไรมาเพิ่ม จะทำอะไรหรืออะไรยังไง ถ่าย vlog เนี่ยอาจจะมีในช่องเรา แต่อาจจะทำเมื่อ อาจจะไปไกลแล้วค่อยมานั่งทำ เพราะว่า กล้องโทรศัพท์กูเนี่ยแม่งแตกเว้ย ทำไมเวลาถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพอะ แม่งก็แบบ สุดยอดอะ ก็ต้องมาเปลี่ยนกล้องอะ 2,500 <laughs> คือ 2,500 เคยเปลี่ยนจอไปรอบนึงด้วย เพราะจอมันแตกไปรอบนึง แล้วก็เปลี่ยน 2,000 บวก 2,500 4,500 แล้ว อีก 400 นี่คือเท่าเครื่องที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อเครื่องใหม่ได้เลยอะ <laughs> ก็เลยอ่ะ รอซื้อกล้องดีกว่าเนาะ ไม่ซื้อกล้องก็อาจจะรอแบบเก็บ รอแบบ นั่นแหละ รอไม่กล้องก็โทรศัพท์ใหม่ สักอย่างนึงอะ สักสองอย่างเนี่ย มันในเรื่องของอนาคตอะนะ ต้องเข้าใจนะ <laughs> ซึ่งน่าจะลงน้อยสุดเพราะว่าช่องเราอย่างที่บอกช่องเราเนี่ยเล่นเกมซะมากกว่า แล้วก็ใครที่ไม่รู้คอนเซปต์ช่องเพราะไม่เคยพูดมาก่อน คือคอนเซปต์ช่องเราเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ที่ว่า คนเล่นเนี่ยอาจจะเกา คือไอ้คลิปแรกๆนั่นน่ะตัดทิ้งไปเลย <laughs> คุณจะจำภาพลักษณ์ตรงนั้นไม่ได้เลยเว้ย นั้นคืออัดคลิปเลยที่ว่าแบบ เอ้ย กูอยากให้กูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้อะไรแล้ว เข้าใจใช่ไหม กูก็เลยแบบ เชื่อเอ้ย กูจะอัดคลิปมา แล้วแม่งก็แบบดูแล้วง่วงมาก ซึ่งผมจะโละช่องออก โละ ไม่ใช่ลงโละช่องถุย คือคลิปยังอยู่ แต่ผมจะเปลี่ยนแนวการพูดของผม จากการพูดแบบ ธรรมดาไม่มีอะไรก็อาจจะมีมุกมีอะไรเพิ่มมาแต่อาจจะน้อยเพราะว่า คือถ้าเป็นคน ถ้าสมมติกูตอนเด็กๆกูมานั่งทำ YouTube อะ กูว่ามุกเต็มช่อง เพราะว่ากูเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยมุกแม่งแล่นมาในหัวสมองแบบ เหมือนกูกลายเป็น เรียกว่า เครื่องคิดมุกเคลื่อนที่อะของเพื่อนอะ นั่นแหละ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ชีวิตแม่งก็เครียดอะเนาะ <laughs> คิดมุกก็ยากยากเหลือเกินเนี่ยเฮีย คือชีวิตกูไม่ติดแงกอยู่กับคอมอยู่นู่นนี่นั่นแล้วแบบ โอ้ไม่ไหว คิดอะไรไม่ออกก็เดี๋ยว เอาเป็นว่าเอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะโละทั้งหมดออกแล้วก็ ทำคลิปเกมจะพูดให้เยอะขึ้นอะไรให้มันแบบ ดูไม่ค่อยมีอะไรที่มันพูดเยอะจะไม่ยืดเยื้อละกันนะ ผมจะแนะนำทุกอย่างที่ผมแนะนำได้ละกัน จะพยายามนะครับ จะพยายามนะ โอเค แล้วคนเรามันก็ต้องฝึกกันไปแหละ ไม่ใช่ว่าเปิดมามึงจะเก่งในทุกคนนะเนาะ <laughs> ก็เราไว้เจอกันคลิปหน้า กูบอกจะจบคลิปแล้วเนี่ยตอนนั้นยังไม่จบเลยเนี่ย เนี่ยกูชอบอย่างเงี้ย กูถึงไม่ค่อยอยากประกาศอะไรให้ทุกคนรู้ เพราะว่า ประกาศปุ๊บแม่งยาวมาก ยาวจริง ยาวเกินนะบางทีอ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากับความกาวที่มีนะครับ ยังพูดคอนเซปต์ไม่จบนี่หว่า คอนเซปต์กูจะเป็นคนที่เล่นเกมแล้วเอากาวเข้ามาไม่เยอะหรอก แต่มันแล้วแต่คนคิดอะคือถ้าคนที่อยู่กับกูบ่อยๆอาจจะดูแบบรู้สึกว่ากาวมันน้อยมาก แต่ คนที่แบบ เพิ่งรู้จักเพิ่งอะไรเงี้ยอาจจะรู้ว่ากาวเยอะไปหน่อยนะนั่นแหละแต่ไม่น่าจะไม่เยอะขนาดนั้น ช่องเราจะเป็นช่องที่เล่นเกมเน้นกาวกับเน้นดำดิ่งแบบดำดิ่งดำดิ่งอะแต่ละทีอะ คือไม่ต้องหวังเนื้อเรื่องไม่ต้องหวังการอินกับเกม เพราะว่าแปลอังกฤษไม่ออกสุดๆถ้าเป็นเกมไทยยังพอโอเคแต่ถ้าเป็นเกมอังกฤษเกมพวกแบบ แถวฝรั่งอะไรโอ้อย่าหวังกันในเรื่องเกม คือช่วงที่เห็นเล่น Minecraft เล่นเกมอินดี้ที่ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ กูแปลไม่ออก <laughs> นั่นแหละคือเป็นคนที่ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นอะ อันนี้พูดจากใจเลย คือมึงจะเอาอะไรบ้างกับคนม.1 มานั่งทำคลิปอะ คือกูม.1 นะฮัลโหลกูไม่ได้เรียนจบแล้วมาพูดคุยไงเข้าใจใช่ปะมันก็ คือคำศัพท์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกมเป็นคำศัพท์ที่แบบบางครั้งกูก็ไม่รู้ไง เข้าใจปะ ก็จะดำๆนิดนึง อย่าวางในเรื่องแต่ถ้าทำคลิปไปนานๆเนี่ย และช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ดำขนาดนั้น อาจจะไม่ดำดิ่งแต่ก็นั่นแหละ เป็นคนที่ดำดิ่งกับเนื้อเรื่องไม่ค่อยเล่นเกมเนื้อเรื่องเท่าไหร่แต่เน้น gameplay ซะมากกว่า <laughs> ส่วน gameplay เนี่ยอ๋อ gameplay เทพใช่ไหม <laughs> ไม่เก่ง ก็เน้น gameplay แบบเอาฮาๆสนุกๆพอไม่ต้องเครียดกับมันอะ คือไม่ได้เป็น pro player นะฮัลโหลก็คนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมนั่นแหละ ส่วนจริงๆก็ถามว่าเกมแค่นี้มันเอ้ยเดี๋ยวทำไมนี้มันอยู่ในฝั่งเกมฟะ What the hell is that คือถามว่าเกมเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกนะ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เกมไม่ถึงกิกอะ ไม่ถึงกิกก็เกมว่าถึงกิก แฟนตาซีไหม แฟนตาซีถึงกิกเปล่าวะ ไทม์ไลน์เนี่ยถึง No Time to Relax ไม่น่าถึง Dead Cell ไม่น่าถึง Starbound ไม่ถึง Stardew ไม่ถึง Ragnarok นี่อาจจะถึง โอซุยนี่ไม่น่าถึง โดเรมอนสตอรี่น่าจะไม่ถึงแต่แฟนตาซีแม็กซ์ไม่ชอบเนี่ยน่าจะถึงอยู่ Keep Talking นี่อย่าไปหวังกับแม่งเลย Minecraft เนี่ยอันนี้น่าจะถึง เห็นปะคือมีแต่เกมไม่ถึงกิกอะรวมๆกันอยู่อะ <laughs> เพราะว่าความจริงอะจริงๆถามว่าผมโหลดเกมได้เยอะกว่านี้ไหมมันก็ได้แหละแต่คือมันมีปัญหาเรื่องกับการที่กูต้องทำคลิปไปด้วยบวก คลิปนึงอย่างเงี้ย30 นาที ตีไป2กิก 2 กิกนะ และพื้นที่ที่กูเหลืออยู่10 กว่ากิกเอง คือมึงเข้าใจสภาพ SSD ไหม คือพื้นที่มันไม่ได้เยอะหรอกแต่มันเร็วไง บางครั้งอะ ก็เลยแบบทำใจนิดนึงเนาะ ก็อย่างที่บอกครับ รอหมดโควิด แล้วก็เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อฮาร์ดดิสก์มาแปะใส่เพิ่มอีก2 TB รอก่อนนะ เท่านั้นแหละครับ ทุกคนก็จะได้เห็นความขยันแบบระดับเทพเจ้า ไม่ใช่ขยันตัด ขยันอัด อัดแบบเยอะๆๆๆแล้วก็มานั่งตัด นั่งตัด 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 ตัด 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 ลง ตัดลง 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 คลิปดองมันจะเยอะขึ้น <laughs> พูดเลย นี่มันติดปัญหาตรงที่ว่าพอคลิปดองมันเยอะอะ บางครั้งกูอัดคลิปดองเยอะด้วย แต่ก็มันตัด แล้วบางทีไม่พอ ก็ต้องลบบางคลิปออก นั่นแหละ ก็จะเป็นช่วงนี้เนี่ยแหละครับ วนๆกันไป <laughs> เอาเป็นว่าพูดตามตรงพูดจากใจเลย ช่วงเนี้ย คลิปมันจะลงแบบลากเลือดมาก มันจะลงแบบถ่ายคลิปวันนี้ลงคลิปวันนู้นอะไรเงี้ย อย่างคลิปเนี้ยถ่ายวัน ถ่ายอะไรวะ วันพฤหัส แล้ววันเสาร์ต้องลง มึงคิดเอ้า กูมีเวลาวันเดียวในการตัด ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ตัดหรอก <laughs> ปล่อยยาวเลย นั่นแหละ ก็นั่นแหละครับ หลายๆอย่างอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้น จบคลิปเท่านี้สิเหี้ย นานไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ ถือว่าฟังกูบ่นไปแล้วกัน